ดีครับทุกคน เทวดาดูแลไม่มีจริงอีกต่อไปในยุคนี้ สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์คลิปกับการปลูกมะพร้าวไว้รอบๆบ้านเสริมรอบไร่หรือว่าปลูกไว้ไม่ได้เป็นทางการปลูกให้เทวดาดูแล สมัยนี้มันไม่ง่ายนะทุกคน ไม่ง่ายอย่างไรครับทุกคนดู ต้นนี้คือปลูกแซมๆกันล็อกกันแดนไว้นะครับ นี่ฮะ ยอดไปหมดแล้วครับผม นี่คือการทำลายล้างจากด้วงนะฮะด้วงด้วงด้วงเข้าไปเจาะยอดนะครับด้วงเข้าไปกินยอดถ้าใครยุคนี้ถ้าเราไม่ใจไม่ดูแล เอาให้ถึงดูแลปุ๋ยยาไม่ถึงเราก็จะเสียเวลาเปล่าในการปลูกนะทุกคน นี่คือต้นมะพร้าวที่กำลังออกลูกนะทุกคน มันไม่สนว่าออกต้นแก่ต้นอ่อน มันไม่สนว่าไร่ใครนะครับ ถ้าคุณไม่ดูแลมัน มันทำลายทันทีนะ ไอ้ด้วงพวกนี้นะครับ มีทั้งด้วง มีทั้งแมลง มีทั้งหนอนระบาดในมะพร้าว ไม่เหมือนสมัยคนโบราณปลูกไว้นะทุกคน ไม่มีอะไรรบกวนเทวดา เทวดาดูแลเป็นอย่างดีนี่คือยุคปู่ยุคย่าปลูกนะครับ ดูปลูกไว้เป็นเป็นเกือบสี่สิบห้าสิบปีนะครับ สุดท้ายดูครับมาถึงรุ่นเรานะครับด้วงมันทำลายหมดเลยทุกคนดูยอดลงเห็นไหมนี่ผมจะซูมให้ดูนี่คือรุ่นรุ่นคุณตาปลูกไว้นะครับ คุณตา คุณป้าคุณลุงปลูกไว้นะครับ ดูครับ ดูยอดลงหมดแล้วต้นใหญ่ๆเขาไม่สนเลยครับว่าต้นแก่ต้นอ่อน เขาจะมาทำลายล้างเราก็มาแชร์คลิปว่ายุคนี้ปลูกมะพร้าวต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ปล่อยทิ้งปล่อยฟ้างเราเราไม่ได้กินนะ ช่วงนี้มะพร้าวก็ราคาดีนะทุกคนราคาดีมากๆ แต่ก็เป็นสภาพนี้ทำไมมันถึงราคาดี เพราะมันเป็นแบบนี้แหละครับ มันถึงราคาดี มันไม่ลูกมันน้อย ผลผลิตมันน้อย แล้วก็มันจะมีโรคโรคระบาดจากแมลงจากหนอน และที่เราเห็นในคลิปนี้คือด้วงนะครับมาด้วงด้วงยอดนะครับ มาดูผมจะพาทุกคนมาดูต้นเล็กนี่ต้นเล็กมันก็ทำลายเผลอแป๊บเดียวครับ ปลูกตามขอบไร่สับปะรดตามขอบไร่ขนุน ดูครับเนี่ยมันกินแล้วมันก็วางไข่ไว้ในนี้ครับ มันทำลายยอดจนตุยไปเลยทุกคนสุดท้ายมันก็สูญเสียก็คือมาแชร์ว่าถ้าเราปลูกแล้วเราก็ต้องดูแลครับถ้าเกิดว่าถึงต้นพันธุ์นี้ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมปีสองปีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราต้นใหญ่แล้วเราไม่ดูแลครับมันเสียเวลาในการปลูกก็คือยุคนี้คือปลูกมะพร้าวต้องดูแลต้องให้ถึงนะทุกคน ต้องสังเกตดูนะครับว่าใบเป็นสีเทาใบสีใบยอดแปลกๆหรือเปล่า แต่ถ้าเอาแน่ๆนะทุกคนเราต้อง ป้องกันไว้ก่อนครับ ป้องกันอย่างเดียว ป้องกันเราไม่รู้แต่ว่าเราก็สังเกตไล่เพื่อนบ้าน หรือสังเกตบริเวณจังหวัดเราจังหวัดพื้นที่ของเราว่ามีการระบาดไหม ถ้ามีการมีแมลงมีด้วงระบาดเราก็เริ่มฉีดนะครับ พวกนี้มันจะชอบชอบคุยคุยเพราะนี้ชอบมาวางไข่ครับผม ก็มาแชร์คลิปนี้ครับว่า ยุคนี้ปลูกอะไร ไม่ดูแล ไม่ได้กินจะให้เทวดาดูแลไม่ได้กินนี่ครับ ต้นของผมเรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยไปครับกำลังติดลูกดีครับ นี่ฮะสุดท้ายเป็นแบบนี้ครับทุกคนยอดยอดเริ่มโน้มใบเหลืองแล้วสุดท้ายยอดก็หักลงมา นี่คือการด้วงเจาะนะทุกคนก็มาแชร์เป็นแนวทางคือแนวทางป้องกันก็คือการดูแลครับ คือก็ต้องฉีดยาครับ ฉีดยาเอาใจใส่สังเกตไล่เพื่อนบ้าน สังเกต ว่ามีการระบาดของการแจ้งของตำบลของอำเภอของจังหวัดหรือเปล่า เราก็ต้องสังเกตเราต้องฉีดเพราะว่ายุคนี้อะไรก็ถ้าเราไม่ถึงจริงๆ ไม่ได้กินจริงๆนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับไปแล้วครับผม